เห็ดดำ มันเป็นเห็ดดำแล้วนี่จ้ะ เป็นจุ่มเลย งามงาม นี่ป่ามันคักๆเลยเด้อพี่น้อง หลายหลาย ได้ถุงยามแล้วพุ่นน่ะเต็มเลยจ้ะ เต็มเดินเลยพี่น้อง เบิ่งให้เบิ่ง ได้ถุงละ พุ่นน่ะ เดี๋ยวจ้าเก็บเห็ดดำนำกัน นี่ก็ กอบใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ย บักใหญ่ งามงาม ตุ่ม เห็ดป่าเห็ดดำพี่น้องเอ้ย หลายหลาย น่ะเน่าทิ้งก็มี ป่าเห็ดดำพี่น้องเอ้ย มีสารพัดเห็ดเนี่ย Joy ได้ เครื่องถุงยามเฉพาะเห็ดดำจ้ะ ข้างบนนี่ ก็หลาย ต้องเบิ่งดีๆพี่น้อง เก็บ บ่ลืมถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ลืมถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ขึ้นมานี่ก็แม่นเบิดเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเจ้าเห็นบ่พุ่น นี่ก็แม่นพุ่นน่ะ น้อยๆแน่ๆนี่แม่นเบิดเด้อนี่ น่ะเต็มเลย เห็ดดำ โอ้ย โอ้ย เนาะเห็นบ่ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งอยู่บ้านเด้อพี่น้องเอ้ยยุงหลาย พามาดูผลงานพี่น้อง เห็ดดำจ้า ได้บักหลายเด้ ได้ถุงหนึ่งแหละ เก็บเต็มถุงพี่น้องเอ้ย เก็บมานี่ เอาไว้มันก็จะเน่า เก็บมา ยังบ่เบิดเด้อนี่พี่น้อง พอดีมันมืดก่อนเนาะ ตะเว็นตกดินแล้วมันมองบ่ค่อยเห็นจ้าในป่าทึบ ติดถนนนั่นล่ะ หลายหลายพี่น้องเอ้ย น่ะ หลายคัก เห็ดดำจ้า ได้หลายอยู่พี่น้อง ให้เบิ่งผลงานจ้า โคนเขาหนึ่งเลยเนาะ อันนี้ก็คือ เห็ดล็อบสเตอร์ เก็บมาอีกสองเห็ดนี่ล่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่จ้า โอเคเนาะ สวัสดีจ้า พามารับ ชมการเก็บเห็ดตอนเลิกงานเนาะจ้าเนาะ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มารับชมด้วยจ้า สวัสดีจ้า